ช่วง Crispy and Healthy กรอบอร่อยได้สุขภาพจากโกกิ วันนี้เราจะมาทำเมนูเสือร้องไห้ทอดกรอบ ใส่เนื้อเสือร้องไห้ลงในภาชนะตามด้วยแป้งปรุงรสครบสูตร รสเผ็ดตราโกกิ เคล้าให้เข้ากันเตรียมไว้ ใส่แป้งปรุงรสครบสูตรรสเผ็ดตราโกกิลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำเย็นจัดคนให้เข้ากัน นำเนื้อเสือร้องไห้ที่คลุกกับแป้งไว้ลงจุ่มในส่วนผสมแป้งที่ละลายไว้ จากนั้นนำขึ้นคลุกกับแป้งแห้งจนทั่วนำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้โดยใช้ไฟปานกลาง ทอดจนสุกเหลืองแล้วตักขึ้นหั่นเป็นชิ้น จัดใส่ภาชนะรับประทานกับน้ำจิ้มแจ่วพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูเสือร้องไห้ทอดกรอบ